ภัยธุรกิจหยุดชะงักนั้นนะครับ จะให้ความคุ้มครองถึงความสูญเสียในทางการค้า หรือว่าเป็นรายได้ของผู้ประกันภัย ซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ที่ตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของกำไรสุทธิและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือที่เราเรียกว่า fixed cost นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าโรงงาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง จะ trigger กรมธรรม์หรือความคุ้มครองของการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักได้นะครับ จะต้องเป็นความเสียหายนะครับที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่สิ่งปลูกสร้างใด ๆ นั้น หรือทรัพย์สินใด ๆ นั้นที่ผู้ประกันภัยใช้เพื่อประกอบธุรกิจนะครับ ได้รับความเสียหายจากภัยหลักซะก่อนนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ภัยหลักในกรณีนี้ก็คือในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ และ ภัยหลักนั้นนะครับได้รับความคุ้มครองภายใต้สัญญากรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัย หรือกรมธรรม์ประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับ ก่อนนะครับ คือจะต้องมี กรมธรรม์หลักจะต้องให้ความคุ้มครอง แล้วกรมธรรม์ประกันธุรกิจหยุดชะงักถึงจะให้ความคุ้มครองต่อเนื่องไปนะครับ